ในปี 2026 นี้ Isuzu ได้เปิดตัวรถบัสรุ่นใหม่ที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากผู้ที่ชื่นชอบยานยนต์สาธารณะและสายเทคโนโลยีนั่นคือ Isuzu Erga Duo รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบคู่และที่สำคัญคือสีฟ้าไซแอนที่โดดเด่นสะดุดตาทำให้รถบัสคันนี้กลายเป็นจุดสนใจบนท้องถนนทันทีเมื่อแล่นผ่านไม่เพียงแค่การออกแบบภายนอกที่โดดเด่นเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบายความปลอดภัยและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Erga Duo 2026 เป็นรถบัสไฟฟ้าแบบ 2 ตอน ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้จำนวนมาก โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นบนถนนในเมืองที่แคบหรือทางหลวงที่ต้องการกำลังขับเคลื่อนสูงระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าคู่ที่ใช้ในรุ่นนี้มอบพลังที่เงียบและราบรื่นช่วยลดมลพิษทางเสียงในเขตเมืองพร้อมทั้งลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงอย่างมหาศาลจึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในระบบขนส่งสาธารณะของเมืองใหญ่ที่ต้องการก้าวสู่อนาคตสีเขียว ภายในห้องโดยสารของ Erga Duo ก็ได้รับการออกแบบอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียดเบาะนั่งสบายพื้นที่กว้างขวางระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่กระจายความเย็นได้อย่างทั่วถึงรวมถึงหน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดรับแสงธรรมชาติเพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งขณะโดยสารจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือระบบข้อมูลผู้โดยสารที่เชื่อมต่อกับ GPS และแสดงสถานะการเดินทางแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอเลดในรถผู้โดยสารสามารถทราบตำแหน่งจุดจอดถัดไปและเวลาโดยประมาณได้อย่างชัดเจน Isuzu ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรก โดยติดตั้งระบบกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนระบบเบรกอัตโนมัติและฟังก์ชันช่วยการขับขี่อัจฉริยะต่างๆที่ทำให้การควบคุมรถของพนักงานขับรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น และในกรณีฉุกเฉินก็ยังมีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติที่เชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมกลางทำให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว สีฟ้าไซแอนที่ใช้ในรุ่นปี 2026 นี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานสะอาดและเทคโนโลยีอัจฉริยะสีที่ดูทันสมัยและสดใสนี้ทำให้รถ Erga Duo โดดเด่นบนท้องถนนและสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับระบบขนส่งมวลชนว่าการเดินทางในชีวิตประจำวันก็สามารถเป็นเรื่องที่ทั้งสะดวกสบายสวยงามและรักโลกได้ในเวลาเดียวกัน รถบัสรุ่นนี้ยังรองรับการชาร์จพลังงานไฟฟ้าแบบเร็วภายในไม่กี่ชั่วโมงทำให้สามารถวิ่งได้ต่อเนื่องตลอดวันโดยไม่ต้องเสียเวลาในการหยุดชาร์จนานเกินไปเหมาะสำหรับระบบขนส่งที่ต้องการความต่อเนื่องในการให้บริการนอกจากนี้ยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์เพื่อให้แน่ใจว่ารถบัสอยู่ในสถานะที่ทันสมัยและพร้อมใช้งานตลอดเวลา Isuzu Erga Duo 2026 สีฟ้าไซแอนจึงไม่ใช่แค่รถบัสธรรมดาแต่เป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงในยุคใหม่เป็นนวัตกรรมที่จะผลักดันระบบขนส่งให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนสำหรับประเทศไทยที่กำลังวางแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมอย่างยั่งยืนรถบัสคันนี้คือคำตอบของอนาคตที่เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ หากคุณต้องการเห็นการเดินทางที่เงียบสะดวกปลอดภัยและสวยงามอย่าลืมจับตาดู Isuzu Erga Duo 2026 เพราะนี่คืออนาคตของเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง